สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี ยามเช้าเนาะค่ะ กับท้องทุ่งนาสีเขียวค่ะ <laughs> เช้านี้พาพี่น้องมาใส่โต่งค่ะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งบ่าวสุวิทย์สิมาใส่โต่งไว้ สิหมานบ่ แต่เช้านี้มาใส่ไว้ก่อนค่ะ กระแทหน้าแตกเบิดพี่น้องฝนแห้งค่ะ แตกสองปอง นี่ก็ปล่อยแล้วล่ะค่ะ ปล่อยออกก่อนเพราะว่าน้ำมันหลายแห้งค่ะบ่ปั่นแล้ว น้ำมาแห้งค่ะ เพราะว่ามันลงมาจากป่ามันนำค่ะ เบิ่งข้าวงามบ่พี่น้อง ข้าวน้องแป้ง สวยไหมคะ อือ ทางซ้ากะแตกพี่น้องบ่แม่นปลาออกไปหมดแล้ววะพู้นน่ะ โอ้ สวัสดีค่ะบ่าวสุวิทย์
สวัสดีครับ ผมบ่าวสุวิทย์ครับมาหน้ามือนี้ ประเทศแตกบ่ยั่งเลย แต่เทิงๆลงมาพังสะกับบ่ยั่ง เลยมาเห็ดตรงเมืองสีได้ป้าบ่
เขาเฮ็ดเขาหมานได้เป็นกอบเป็นกำ เธอเฮ็ดสิได้นำเขาบ่นี่ น้ำแห้งจน ตอนนี้ก็ติดตั้งถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาเบิ่งมาลุ้นกันค่ะ <laughs> ว่าสิหมานบ่ มื้อใดสิมายาม มื้อแลงหรือมื้ออื่น
ตอนบ่ายนี่ครับ
ฮะ
ตอนบ่าย
ตอนบ่าย
เที่ยงบ่ายๆพุ่นแหละ
โอเค
หมานหมานหมาน
ลบมาจากเลาะเห็ดก่อนเนาะจะค่อยมาเบิ่ง
หมานหมาน
<laughs>
เสร็จแล้วก็จะไปหาเลาะเห็ดก่อนพี่น้อง หน้ากะต้องมาเมืองเนาะครับเพราะว่าเห็ดหน้าน้ำ เห็ดจะได จักสิไปทางใด หญ้างัวก็ยังพันมีอยู่
<laughs> หลานก็หาหมอหมู่บ้านก็ไปส่งหลานไปหาหมอ
หมู่บ้านกะ
อ้าวส่ำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวไปต่อ
นี่บักบวบ เดี๋ยวไว้แกงเห็ดไปหามันสิหมานบ่ <laughs> นี่ บักบวบ ลุงครับนี่อยู่หน้าติดกันนี่แหละ
เขาปลูกไว้ในพังสะ ข้าวสวยเขางามอยู่ค่ะ น้ำมาลาลาก็งามอยู่
งามครับแต่ อัดบ่ได้แล้วครับเพราะว่าใส่เขา สิบห้าครับบ่แม่นร้อยห้าเลยปล่อยเลย
ใส่มะลิหน่อย
ปั้นได้ก็คือสิแตกคือเก่า เพราะน้ำปลามันมันไหลลงมา
หญ้าที่เห็นรกๆอยู่นี่ก็จงไว้ถ้าให้งัวเด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้ตัดค่ะตัดไปแล้วบางส่วน เขาก็งามมันก็งามล่ะค่ะพูนเห็นบ่พี่น้อง
มาสิพาไปเมืองไกลๆก่อนเราสิไปตามล่าหาเห็ดกันต่อไป
มันค่ะพี่น้องสวนมัน กำลังงามล่ะค่ะนี่กำลังเขียวเลย เมื่อฝนจังน้อยนี่ก็ดวกขึ้นล่ะ
ตอนนี้ดินเพิ่นยังเปียกอยู่ มันจะเลือด
จักเดือนสามเดือนสองเดือน
สองเดือนกว่า โอเคปีนี้
สวยล่ะปีนี้ก็โอเคอยู่งามสู่ไฮ่อยู่ค่ะ
ปีนี้โอเคครับหกไร่ คือว่า
น้ำหัวบ่าวสุวิทย์คุ้มยัดคุ้มเหยียบอยู่
โอ้มองเถอะ เดี๋ยวมึงก่อน อยู่ในท่อข้างล่าง มีหยังอัดมั้ง
สวยงาม คือเก่า พูนให้มันทางผีค่ะฟังผี ฟังผีก็กำลังงามคือกันค่ะ กำลังเขียว ค่ะตอนนี้เราก็มาหอดปลาแล้วค่ะพี่น้อง
มาแล้ว
ตามไปรุ้นกันว่าเราจะหมานไหม
คนก็ออก
มารอเห็ดคนก็ออกไปแน่ล่ะค่ะ แต่หูซึกว่าบาวสุวิทย์สิพอล่ะค่ะ
ลงรถเลยก็พอเลยพี่น้อง
คือสิหมานอยู่นะ
อยู่ข้างรถนี่แหละนี่ มา
จอดรถก็เห็นแล้วป๊าดดอกบักใหญ่ละสู อุ้ย เบิ่งดอกเนาะ
นี่
หมาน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  ดอกแรกแหกหมานค่ะ จอดรถกับแม่นโหลด
อืม
อืม
หวานแล้ว
น้องบาวสุวีเห็นอีกแล้วค่ะ
ดอกสองน้อยหน่อย
ดอกสองอยู่รอรถเลย
แต่ขาก็เอาเหลืองอยู่ได้ขา
นี่ขาใหญ่อยู่
ไงไอ้ดอกพี่น้อง
พี่ดอกหนึ่งค่ะ มันได้ออกจากรถอยู่เด้อนี่จอดอยู่ข้างทางในรถ
อุ้ยขา
ขาใหญ่ค่ะป้าดน่า
อยู่ข้างรถ
ดอกนี้ล่มทาค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆอีกดอกนึงค่ะ นี่ มาสายถ้าเบิ่งสิท่านเขาบอกค่ะ ดอกมันล่มนะ
อืมตัวขุนจุ่มสองจุ่มยังไง
เฮ้ย เอาเก็บมา
ฝนตกใส่มันหล่ม
หมานอยู่ดอกมาสากว่าเขาแบบได้พอได้ปนก็เอาดอก น้องบาวสวิตผอสอง
สาม
พูน
กับอันน้อย
สามกันหน่อยเอามา ตัดมาเลย นี่ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง สวยๆ
จุ่ม
ให้ดอกจุ่มเอามา นี่
เออเห็ดโคนนั่นล่ะมันออกยาก
ว้า
อู้ บ่คือ
พี่น้อง
เหนียวจนลอย
ฝนมันตกแห้งมื้อคืนเห็ดมันก็สิเปียกแน่อยู่เด้อค่ะ
นี่ งามอยู่
ค่ะพี่น้อง ตามก้นเพิ่นค่ะเพิ่นได้ออกไปเต็มกระตาแล้ว
เห็ดเปียกฝนอาจสิบ่งามเนี่ยเนาะ
สองตุ้มหน่อยๆค่ะพี่น้อง หนึ่งค่ะพี่น้อง พอแต่ดอกตูม ตูมเห็ดไข่ขาวงามๆค่ะ
เฮ้ยงามครับพี่น้องสองเด้อบ่มี
เดี๋ยวอันหนึ่ง
อืม
เห็ดเผิงต้องค่ะพี่น้อง หาเลาะเล่มไปพอได้แกงค่ะมื้อนี้แล้วก็สิไปย่ามตรงต่อ
พยายามยามตรง
สิหมานบ่ เห็ดไข่ขาวอีกค่ะพี่น้อง ตูมยังไง
คือ
เห็ดเผิงต้องดอกไงค่ะพี่น้อง แข็งอยู่บ่น้อนี่โอ้แข็งอยู่ค่ะ อ้าวเห็ดหยังเห็ดต้อง
ต่อ ให้มันเน่า
นานๆเจอที่คอยเร่มไปเรื่อยๆ <laughs> ตุ้มเห็ดไข่ขาวค่ะ
เน่าดอกหนึ่ง เอา
ดอกน้อยๆ ฝนไล่ล่ะพี่น้องกลับบ้านล่ะค่ะเลาะได้ข้าวนึง ได้อยู่ดอกค่ะแกงนึงค่ะ ตอนนี้ก็มาหอนเหือล่ะค่ะล้างเห็ดเรียบร้อย ตำเครื่องตำหยังใส่เรียบร้อยพร้อมสิแกงล่ะค่ะ แต่อยู่ราคาถ้วยหนึงนี่ล่ะค่ะเห็ดมื้อนี้ นี่ก็สิใส่บกบวบที่เก็บมามื้อเช้านำค่ะ แล้วก็สิเอาเห็ดเก่าในตู้เย็นใส่นำเนี่ย ได้แกงกินเว้นนี่ค่ะ พดแล้วค่ะพี่น้อง กำลังเดือด ใส่ใบกะเพราลงไปก็ หอมห่วยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ด มาพี่น้องมากินข้าวเว้นนะกันค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนี่เบิ่ง ใส่บักบวบนำแหน่จักหน่อย ใส่ผักอีตูไทยนำ ใส่ข้าวคั่วนำ หอมหอมพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเว้นนำกันค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ กรรณิกา ชาแนล เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ <coughs> ฮ้อน
เด็กน้อยไปทางใดบุ
กินข้าวแล้วสิไปย่างโตง จักสิถือบ่ <laughs> อืม
พี่น้องบ่าวสุวิทย์พามายามโตงบ่หมาน
น้ำมันเศร้าไหล
ไห มันเป็นตาได้เฮ็ดปลาหน่อยบ่ล่ะ
เฮ็ดก็บ่ได้ ปลาก็บ่ได้
เฮ็ดก็บ่หมานปลายังบ่หมานอีกอยู่ ไปไปไปกลับเฮือน
ไป
พอส่ำนี้ล่ะค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ